สวัสดีครับเช่นเคยครับผมสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัวอีกแล้วครับดูเวลาโอเที่ยงพอดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเที่ยว ข้าวโพดของไทย ตามผมมาอีกแล้วครับตามมามาเด้อเฮละโลโฮละเลเรามาเที่ยวครับเดี๋ยวอ้าวเดี๋ยวหยุดก่อนก่อนที่เราจะ ไปดูสวนข้าวโพดเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเจ้าของสวนก่อนครับว่าเขาชื่ออะไรตามมาครับ ครับผมสวัสดีครับพี่อ่านี้พี่ชื่ออะไรแนะนำชื่อเกษตรกร
ครับ สวัสดีครับ ครับผมนาคเจริญพรครับ
ครับผมแล้วที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่อยู่ทำหมู่สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดอ่าตำบล
ตำบลท่าบุญมีครับ
อำเภอ
อำเภอพนัสเอออำเภอเกาะจันทร์ครับ
อันนี้จังหวัด
จังจังหวัดชลบุรีครับ
อ๋อจังหวัดชลบุรีครับผมแล้วอันนี้พี่ได้มีโอกาสรู้จักกับโสมแดงใครเป็นคนแนะนำครับ
คุณหมวยครับ คุณหมวยครับนี่ครับ
อ๋อคุณหมวย
คุณหมวยครับ
<laughs> ครับอันนี้คุณหมวยครับครับผมเอาหมวยนี่ชัดเจนครับ พูดน้อยครับแต่ต่อยกระจายเลยครับตอนนี้ไปทุกที่ครับผมแล้วอันนี้อ่าตอนเนี้ยข้าวโพดเนี่ยอ่าผมอยากจะทราบว่าพี่ฉีดโสมแดงกับอะมิโน
ครับ
ไปกี่เที่ยวแล้วครับ
สองเที่ยวครับ
สองเที่ยว
ครับ
สองเที่ยวแล้วโอ้ยทำไมมันงามอย่างนี้ล่ะแล้วปุ๋ยที่ใส่ไปกี่เที่ยวครับ
ปุ๋ยใส่เที่ยวเดียวครับ ตั้งแต่ต้นเล็กๆครับ
โอ้ต้นก็นะแค่นี้เองนะ
ครับผม
ฉีดโอ้มันก็นิดเดียวเดียว
ครับ
โอ้แล้วมันงามแล้วฉีดที่ไปสองเที่ยว
เพิ่งฉีดสองเที่ยวครับ
โอ้โหพี่น้องเกษตรกรครับ <laughs> นี่คุณพี่อะไรนะ
นาคเจริญพรครับ
เออคุณพี่นาคครับต้นขนาดนี้ครับเที่ยวเดียวและฉีดโสมแดงหวาแดงอะมิโนไปสองเที่ยวพี่น้องเกษตรกรมาดูข้าวโพดว่ามันงามยังไงมาดูครับนี่ผมจะให้ดูครับอ่าอ่าพี่พี่บุญนาคช่วยดูครับ
นี่ครับนี่ครับ
ครับ
ดูครับ ดูดูลำต้นได้เลยครับ
นี่เราดูลำต้นสังเกตที่ลำต้นครับ
แล้วดูใบครับ
สังเกตที่ลำต้นแล้วดูใบครับ
ครับดูใบครับ
โอ้โหใบมันใหญ่แล้วเงามากนะ เห็นไหมครับนี่นี่ดูครับนี่ใบดูขนนี่อย่างเงี้ยครับขนมันเยอะ พวกแมลงอะไรมันจะ แล้วสังเกตดูว่านี่ครับผมจะให้ดูนี่ถามว่าอ๋อทำไมถึงโตไวก็สังเกตดูที่รากครับดูรากต้องดูที่รากด้วยว่าทำไมครับข้าวโพดถึงโตไวมันถึงงามก็รากมันเยอะนะขนาดนี้ใหญ่นะขนาดนี้ รากมันยาวใหญ่ดูครับทุกต้น เนี่ยครับถ้าฉีดโสมแดงรากจะออกแบบนี้ครับมันกินอาหารได้ดีครับและตัวนี้ มันจะไปช่วยขยายในลำต้นครับหลอดอาหารนะครับ ทำให้พืชกินอาหารได้ดีเพื่อโตไวโตเร็วเอ๊ะแล้วนี่มันเป็นข้าวโพดข้าวโพดอะไรครับพี่
ข้าวโพดไก่ครับ
อ๋อกระโพดไก่เอ๊ะปกติกระโพดไก่นี่ต้นมันไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ ใช่ไหม โอ้ตอนนี้สุดยอดจริงๆครับดูดูดูครับดูพี่น้องเกษตรกรดูครับโน่น ใบใหญ่อันนี้ใบใหญ่ก็เรียกว่างามใบตั้งครับนี่ครับดูโอ้โหงามใบเขียวใบใหญ่ใบตั้ง ครับ เป็นไงครับเอาผมอยากจะให้อ่าคุณพี่บุญนาค ให้ความมั่นใจกับเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดว่าใช้โสมแดงแล้วมันดีอย่างไรช่วยลดต้นทุนอย่างไรครับสักเล็กน้อยครับ
ครับ ใช้โสมแดงนี่ประหยัดปุ๋ยครับ ผมใส่แค่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวนะครับนี่ ตั้งแต่ต้นขนาดนี้ แล้วผมฉีดไปแค่สองครั้ง
โอ้โห
แล้วดูดูต้นดูใบครับ ดูรากครับ นี่ครับโสมแดงครับ
ชัดเจนจริงๆครับ โอ้เป็นไงครับนี่ครับผมไม่ได้พูดเองนะครับแต่คุณพี่บุญนาคยืนยันเลยครับว่าโอ้โหมันประหยัดต้นทุน
นี่ครับนี่ครับ ที่ผมใช้ครับ
นี่ชัดเจนไหมครับ ใส่ปุ๋ยเที่ยวเดียวแต่งามขนาดเนี้ย
ครับ
ครับพี่น้องเกษตรกรลองตัดสินใจใช้ดูครับแล้วท่านจะบอกว่าโอ้โหมันสุดยอดจริงๆ ครับชัดเจนไหมครับ อันนี้ก็ครับผมก็ สุดท้ายนี้ผมอยากจะขอขอบคุณ ข้อมูลดีๆ
ครับผม
จากพี่บุญนาคครับผมและยังไม่ได้แนะนำตัวอันนี้คือท่านเอ็ดดี้อุไรวงศ์วดีครับแม่ทัพ
สวัสดีค่ะ
แม่ทัพพนัสนิคมครับแล้วอันนี้ท่าน
สวัสดีค่ะ
ดากอนสมพงษ์วงศ์วดีครับอันนั้นท่านอันนี้อาหมวยครับอันนี้แฟนมันแท้เลยครับตัวนี้พาลุยเต็มที่ครับ ครับผมก็หน้าเน็ตเวิร์ดที่ประดิษฐ์โสมแดง อาหารชูกำลังพืชมาช่วยเกษตรกร ครับผมได้ปรับสภาพดินฟื้นฟูดินทำให้พืชเจริญเติบโตไวออกผลดกออกผลดีถ้าเป็นข้าวโพด ใหญ่ยาวสุดปลายสังครับครับผมก็ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดีโสมแดง
คนนั้นโชคดี ผมแดง
รู้จัก
ไม่รู้จน
ไม่รู้จนโอ้ เยี่ยม เยี่ยม